ชาวเน็ตสงสัย เฮาอยู่โลกเดียวกันอยู่บ่ เมื่อ FC ตัวยง เปิด เผยปูมหลัง พระเอกยี่เกไม่ธรรมดา สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และก็ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าว ให้ FC ได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดก็ได้มีโอกาสจะไปเห็นทั้งฝากฟังเพจหนึ่งนะครับ เพิ่นได้มีการ นะครับนำคอมเมนต์ ซึ่งเพิ่นไปพบไปเห็น นะครับบอกกล่าวเรื่องเล่า เกี่ยวกับ พระเอกยี่เกคนหนึ่ง นะครับ ตามที่ผมขึ้นให้ FC เห็นนี่แหละครับ ชาวเน็ตสงสัยครับ คนไปคอมเมนต์ถามครับว่า นี่พวกเฮา อยู่กันคนละโลกกับพวกเขาบ่ นะครับ คอมเมนต์ที่เห็นนะครับ มีการบอกกล่าวอยู่ใต้ รูปภาพพระเอก ยี่เกคนดังคนหนึ่งนะครับ ซึ่ง FC ตัวยงได้มีการบอกว่าพระเอกยี่เกคนนี้บ่ธรรมดาครับ น้องเป็นไฮโซ พ่อแม่น้องรวยมาก รวยรวยรวย เป็นหมื่นล้าน น้องเลยติดนิสัย ชี้นิ้วสั่งเพราะที่บ้านมีคนรับใช้ พอมาได้ เมียอีสาน เพราะน้องรวยกว่าเมีย ชาวเน็ตสงสัยครับ เฮ้ย บ่ธรรมดาตัวนี้ เป็นทายาทหมื่นล้าน แต่ว่าชีวิตคือย้อนแย้งกับความเป็นจริงเลยครับ นะครับ ทางเพจเพิ่นได้มีการบอกให้ FC เพิ่นมามึงมาซอยกันหัวเนี่ยว่าสัตว์ ว่ายายคนนี้โผล่มาจากนิยายเล่มใด เพราะทุกสิ่งทุกอย่างครับ FC รู้กันดีครับ ว่าที่มาที่ไปของพระเอกยิเกคนนี้เนี่ยเป็นจังได อวยได้ครับ แต่ให้มันอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงครับ อย่าเฮ็ดให้เขา นะครับ หรืออย่าเฮ็ดให้คนอื่นเนี่ยมองเจ้าของว่าเป็นตัวตลกครับ นะครับ ไว้ได้ครับบ่ผิดแต่ว่ามันต้องอยู่ชุดข้อมูลความเป็นจริงกับสังคมสื่อโซเชียลที่เขาเฝ้ามองอยู่ นะครับ ผมบ่อยากเว้าอิหยังที่เปรียบเทียบมากง่าย ถ้าอุปมาอุปไมยว่ารวยหมื่นล้าน รับหมื่นล้านนี่ไฮโซเลยนะครับ ไฮโซนี้เขารวยหมื่นล้านไฮโซมีความจำเป็นบ่ครับต้องมาใส่ของมือสองครับ หรือไฮโซมัธยัสถ์ไฮโซประหยัดบ่ครับถึงใช้แต่ของมือสองครับ นี่ มันเป็นคำถามจาก ชาวเน็ตที่ตั้งข้อสงสัย นะครับ บางเทื่อ มันอาจจะ ได้อ่านคอมเมนต์เดี๋ยวบางเทื่อมันกลับ ออกไปแนวเพ้อเจ้อนะครับ เหมือนนิยายเล่มละ3 บาท นะครับที่มาเปิดเผยตัวตนที่แท้ว่า เป็นคนรวยปลอมตัวมา อยากจะอวย อยากจะปกป้องเอาผลงานครับ เอาผลงานเลยว่าผลงานที่โดดเด่นประสบความสำเร็จมีอะไรบ้าง ก่อร่างสร้างตัว ยังไงบ้างมีบ้านมีเฮือน มีรถ ที่เป็นมือใหม่ๆนี่เป็นของตัวเองแล้วหรือยัง เอาจังสันมาอวดกันดีกว่าครับ เพราะคุณไปคอมเมนต์แบบนี้ แห่งเหตุให้ศิลปินที่คุณเชียร์เป็นโตตลก ในสังคมโลกออนไลน์ครับ เพราะสิ่งที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้มันย้อนแย้ง ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นและสังคมเขารับรู้รับทราบทั่วไป นะครับ รวยเป็นหมื่นล้านหลักฐานหยังก็บ่มี นะครับ แต่ที่จริงผมคิดเป็นเรื่องตลกนะครับผมถึงบอกเลยไงครับว่าการมาเป็นคอมเมนต์แบบนี้นะมันจะทำให้ศิลปินที่ตัวเองเชียร์เนี่ยเป็นโตตลก ในสังคมโลกออนไลน์ เพราะสังคมทั่วไปเขาเห็นครับว่า ศิลปินที่คุณเชียร์เนี่ย เป็นคนยังไง มีผลงานอะไรแล้วประสบความสำเร็จอะไรบ้าง เขามองเขาเห็นครับเขาดูออกครับ ต่อให้คุณคอมเมนต์สวยหรู ซึ่งมันขัดกับความเป็นจริงเนี่ย มันก็ได้แค่ การคอมเมนต์ประดิษฐ์ถ้อยคำ ที่สวยหรูแค่นั้นครับ แต่การปฏิบัติหรือชีวิตความเป็นจริง มันย้อนแย้งและมันไม่ได้เกิดจริงอย่างที่คุณพูด ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณกล่าว มันเห็นแต่คอมเมนต์คุณเป็นคอมเมนต์ ที่น่าตลกมากๆเป็นคอมเมนต์ ที่บ่ make sense เลย นะครับ อย่างที่ผมบอกข้างต้นครับ อวยได้เชียร์ได้ปกป้องได้ แต่มันต้องอยู่พื้นฐานความเป็นจริง คอมเมนต์เกินเลยหรืออะไรที่มันขัดกับความเป็นจริงเนี่ย มันย้อนแย้งครับ หลายคนเขาไปเห็นเขาแสดงความคิดเห็นเขากดหัวเราะกันแบบโอ้ ผมบอกแล้วครับ อย่าหาทำครับคอมเมนต์ แบบที่แบบมันเกินเป็นจริงนะครับ มันจะทำให้ โตคุณเองนะครับ นอกจากจะ คนอื่นมองเป็นตัวตลกแล้ว คอมเมนต์มันบ่ได้ช่วยสร้างสรรค์ให้ศิลปินของตัวเองดีขึ้นครับ หรือดูดีขึ้นครับเพราะ ชีวิต มีโอกาสได้จับเงิน100 ล้านแล้วไป อย่าว่าแต่หมื่นล้านครับ ฉะนั้นแล้ว อย่าคอมเมนต์ ที่เกินเลยแล้วทำให้ศิลปินที่ตัวเองเชียร์น่ะ มันดูแย่ครับ อวยแบบปกติบ่ผิดครับ อวยแบบในสิ่งที่ตัวเองบอกกล่าวหรือนำเสนอสิ่งที่มันถูกมันต้อง ผลงานจังซี่ บ่ผิดครับ แต่ไปคอมเมนต์อวยแบบนี้ มันย้อนแย้ง และมันทำให้ศิลปินที่คุณเชียร์ ดูแย่ลง ด้วยความห่วงใยครับ ผมก็เลยนำมาเล่าข่าวให้ FC ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้แหละครับคิดเห็นเป็นประการเสียได้คอมเมนต์กันเข้ามาคือเก่าคือเดิมครับ FC ครับ ผมก็นำมาขยายให้ฟัง ประมาณนี้แหละครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ